แบบที่หนึ่งเนี่ยคือการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส การแบ่งเซลล์แบบนี้จะเป็นไปเพื่อ ไปเพื่อการเจริญเติบโต หรือ เพื่อการเพิ่มจำนวนเซลล์ ทีนี้ เมื่อแบ่งเพื่อการเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวนเซลล์เนี่ยแสดงว่าเซลล์ที่มันแบ่งออกมาเนี่ยมันต้องเหมือนเซลล์เริ่มต้นที่เป็นตัวแบ่งถูกปะอย่างเช่นเซลล์ตับเนี้ยแบ่งออกมามันก็ออกมาเป็นเซลล์ตับหรืออย่างเซลล์ผิวหนังเนี้ยแบ่งออกมามันก็ต้องออกมาเป็นเซลล์ผิวหนังเหมือนเดิม หรือการเพิ่มจำนวนเซลล์ก็อย่างเช่นพวกอะมีบาเนี้ยแบ่งแบ่งแบ่งตัวออกเป็นสอง สองตัวที่ออกมามันก็ต้องเหมือนกันหรือแบคทีเรียเนี่ยที่เป็นแบ่งตัวเป็นสอง binary fission เนี่ยแบ่งตัวออกมาก็ต้องเหมือนกันดังนั้นการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนี่ย จะเป็นการแบ่งเซลล์ที่ จำนวนโครโมโซมเท่าเดิม ไม่ลด เน้นนะคะว่าจำนวนโครโมโซมเท่าเดิม ได้ออกมาเป็นสองเซลล์ที่มีลักษณะเหมือนกัน การแบ่งเซลล์อีกประเภทหนึ่ง ก็คือ การแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิส การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี้ย มันจะเป็นการแบ่งเซลล์ที่มีการลด จำนวน โครโมโซมลงครึ่งหนึ่ง เพื่ออะไรคะ การที่มันลดจำนวนโครโมโซมลงเนี่ย การแบ่งแบบนี้มันจะแบ่งไปเพื่อการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ขึ้นมา เพราะน้องลองนึกถึงเซลล์สืบพันธุ์ของคนเนี้ยก็คือเป็นสเปิร์มถูกปะ ของเพศหญิงก็คือเซลล์สืบพันธุ์คือเป็นไข่ พอสเปิร์มกับไข่มารวมกันก็จะเป็นตัวคนคนใหม่ใช่ไหม ดังนั้นน่ะสมมติว่าคนคนเก่าอ่ะมีโครโมโซมอยู่สี่สิบหกแท่ง สองคนนะชายหญิง แล้วถ้าเกิดสเปิร์มมันมีมันก็มีสี่สิบหกแท่งไข่ก็มีสี่สิบหกแท่งพอมันมารวมกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเก้าสิบสองมันก็จะไม่ใช่คนถูกปะ ดังนั้นการแบ่งเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันก็เลยต้องลดจำนวนลง อสุจิก็จะมีโครโมโซมอยู่ยี่สิบสามไข่ก็จะมีโครโมโซมอยู่ ยี่สิบสามเหมือนกันเมื่อสเปิร์มกับไข่มารวมกันเนี่ยมันก็จะได้เป็นสี่สิบหกสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นจากการรวมกันของอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นคนเหมือนเดิม อืมดังนั้นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ย มันก็จะเป็นไปเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ นะคะ ทีนี้ ดังนั้น โจทย์ข้อนี้ก็จะสามารถตอบได้ว่า มันคือ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหม มันก็ต้องเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส เพราะฉะนั้นสองข้อนี้ไมโทซิสเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย เพราะมันจะเป็นการแบ่งเซลล์ของเซลล์ร่างกาย ส่วน ไมโอซิสก็เหลือสองข้อ ก็มาดูเงื่อนไขที่เขาให้มาข้างหลัง ข้อสามเขาบอกว่าไมโอซิสที่มีการลดจำนวนโครโมโซม ข้อสี่ไมโอซิสที่ไม่มีการลดจำนวนโครโมโซม ดังนั้นพี่ก็บอกไปแล้วว่าเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันต้องเหลือครึ่งนึงเพื่อพอมันเอามารวมกันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตกลายกลายเป็นคนขึ้นมาด้วยจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมถูกปะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อสาม ต่อไปนะคะข้อสิบห้า คำถามถามว่าสารพันธุกรรมเป็นสารประเภทใด ข้อหนึ่งคาร์โบไฮเดรต ข้อสองโปรตีน ข้อสามลิปิด ข้อสี่กรดนิวคลีอิก จากโจทย์ข้อนี้นะคะ สิ่งที่น้องๆต้องรู้ก็คือสารพันธุกรรมเนี่ยในสิ่งมีชีวิตแล้วมันคืออะไร สารพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีสองแบบก็คือ ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ สิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิดบนโลกนี้เนี่ยจะใช้ ดี เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรม แต่ที่พี่ที่พี่ยก อาร์ เอ็น เอ ขึ้นมาด้วยก็คือ ในไวรัสบางตัวเนี่ยมันจะไม่มี ดี เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรม มันจะมีเฉพาะ อาร์ เอ็น เอ อย่างเดียว ก็เลยถือว่า อาร์ เอ็น เอ เนี่ยก็เป็นสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ เราก็มาดูกันว่า ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันหมายถึงอะไร อย่างแรกที่น้องต้องรู้ก็คือ คำมันเป็นคำย่อค่ะ มันย่อมาจากคำว่า deoxy ribo nucleic acid อือฮึ ส่วน อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจะย่อมาจาก ribo nucleic Acid ทีนี้ น้องๆเห็นหรือยังว่าสองตัวนี้มันมีอะไรคล้ายๆกัน สิ่งที่คล้ายกันก็คือมันเป็น nucleic acid หรือแปลว่า nucleic acid เนี่ยจะแปลว่ากรดที่อยู่ในนิวเคลียสว่านิวเคลี nucleic ก็เหมือนมาจากคำว่านิวเคลียสอืม ส่วนสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือตรงเนี้ย ดี เอ็น เอ เนี่ยโมเลกุลของมันเนี่ยจะประกอบด้วยน้ำตาลที่เรียกว่าน้ำตาลดีออกซีไรโบส แต่ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจะประกอบด้วยน้ำตาลที่เรียกว่าน้ำตาลไรโบส อีกอย่างนึงที่แตกต่างกันก็คือรูปร่างของ ลักษณะสายของ ดี เอ็น เอ เนี่ย ดี เอ็น เอ จะมีลักษณะเป็น เกลียวคู่แบบเนี้ย สายเกลียวคู่ แต่ว่า อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจะมีลักษณะเป็น เส้นเดี่ยวๆ ทีนี้ ก็มาดูกันว่า ไอสารพันธุกรรมของเราเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้าง นะ อย่าง ดี เอ็น เอ เนี่ยสายเกลียวเป็นสายคู่แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็นขั้นบันได อยากจะบอกว่า สายแต่ละสายของมันเนี่ยมันเกิดจาก ลักษณะนี้ เป็นน้ำตาล ถ้าอันนี้เป็น ดี เอ็น เอ ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล ดีออกซีไรโบส เกาะอยู่กับหมู่ฟอสเฟต ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ห้า ส่วนตรงนี้ ก็จะเกาะอยู่กับ เบสที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ ตรงนี้ก็จะเรียกว่า ไนโตรจีนัสเบส นี่นะคะ คือหน้าตาหน่วยย่อยของสาย ดี เอ็น เอ แล้วสาย ดี เอ็น เอ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็คือสาย ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเกิดจากมันเอาหน่วยย่อยหลายๆหน่วยมาต่อกัน เนี่ย ต่อกันเรื่อยๆอืม ต่อกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จากด้านปลายคาร์บอนที่ห้ากับปลายคาร์บอนที่สาม ด้านปลายคาร์บอนที่ห้าที่มีฟอสเฟตอยู่เงี้ยเขาจะเรียกว่าด้านสาม ห้า prime ตรงเนี้ยด้านปลายที่มี หน่วยย่อยอีกตัวหนึ่งมาต่อเนี่ย ก็จะเรียกว่าด้านสาม prime ทีนี้พี่จะบอกว่าไอ้หน่วยย่อยหนึ่งหน่วยย่อยเนี้ย หนึ่งหน่วยทั้งหน่วยเนี่ยนะที่มีประกอบด้วยน้ำตาลฟอสเฟตกรุ๊ปแล้วก็ไนโตรจีนัสเบสเนี่ยอันนี้เขาจะเรียกว่านิวคลีโอไทด์